ก็สวัสดีท่านผู้ดูที่เคารพทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Blue Archive กันอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็วันนี้คือวันที่ 15 กรกฎาคมเนาะเป็นวันที่ครบรอบ 4 ปีพอดีของเซิร์ฟ Global เรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่เข้ามาในตัวรอบนี้ก็จะมีตัวของฮานาโกะซัมเมอร์เนรุชุดนักเรียน แล้วก็ตัวของริโอที่เป็นตัวใหม่ พร้อมกับ raid boss ตัวใหม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาตู้ 4 ปีกันนะครับผมโดยผมจะกำหนดงบของตู้นี้อยู่ที่ 200 โลนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตู้นี้นั้นถ้าเทียบกันกับ 3.5 ปีไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่เนาะเพราะงั้นก็ประเดิมไปเลยครับที่ 10 โลแรกนะ โดยตัวของตู้นี้ไม่จำเป็นต้องลงทุนหนักก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้ครบทั้ง 2 ตัวก่อนเนาะโอเคครับ 10 โลแรกไม่มีอะไรมากนะ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ก็ skip ไปเลยครับ ได้ถือว่าได้ตัวดีแต่ว่าเราอัพเต็มหมดแล้วตัว
はじめまして。
2 ดาว กดที่ 20 โลต่อเลยครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามีตั๋วฟรีจากกิจกรรมทั้ง raid boss แล้วก็คอนเทนต์อื่นที่เกมเขาแจกมาเนาะมีทั้งหมด 30 โลนั่นเองนะครับผม โอเคลุยต่อเลย โดยผู้เล่นใหม่นะครับผมหรือเซนเซหน้าใหม่นะ ผมจะแนะนำให้ถ้าเกิดว่ามีงบเพียงพอประมาณ 48,000 เพชรก็แนะนำให้สุ่มเป็นตัวของริโอกับฮานาโกะซัมเมอร์นะ จะคุ้มที่สุดแล้วครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะสุ่มเอาตัวของริโอกับเนรุพอเนาะเพราะว่าตัวของฮานาโกะผมมีแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
<coughs> โอเค อันนี้ก็ไม่ได้นะ skip ไปเลยครับ มาดูซิว่าเราจะเจ็บหนักเท่าไหร่นะ rate 6%ใช่ไหมเฮ้ย มาแล้วครับผม roll แรกนะ ม่วงตัวแรกนั่นเองนะครับผม โอ้ตัวที่10เลย อันนี้ผมขอ skip ไปแล้วกันนะ ดูซิว่าจะหลุดได้ตัวไหนเอ่ยปึ๊บตัวใหม่เหรอ ฮะ เราได้เจอกันที่ได้ใส่ เฮ้ย เฮ้ย
ミレニアムサイエンススクール
30 โลริโอออกว่ะ
セミナーの塚月リオよ。
ไอ้ยา
最も合理的な答えを
หลังจากที่เกลือมา6ตู้5ไอ้5ตู้ติดเนาะ200โล
提示してあげる。
อันนี้ริโอออกมาที่30โลนะครับผม โอเค ถือว่าเบาใจขึ้นเยอะเลย ทีนี้เนรุจะออกหรือไม่ออก ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม เราก็รอแรกที่2ก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ตัวของริโอออกมาก่อนแล้วนั่นเองนะครับผม เพราะงั้นก็สบายใจมากๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะสุ่มไปให้มันครบ 200 โลนะครับผม โอเค ตอนนี้คือ ตัว3ดาวมาแล้วนะ1คนนะครับผม มาแล้วนะ1ลุง เราจะมาดูซิว่า <coughs> rate 6% นี้ มันต้องได้ขั้นต่ำก็คือ6ตัวใช่ไหมนะ น่าจะ6นะครับผม โอเคเนาะ โอเค ดูต่อเลยครับ อันนี้เหมือนจะไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นะ คือขั้นต่ำนะครับเราต้องได้6ตัวเนาะใน 200 โลนะโอเค
試練が怖いとき、苦難に負けそうなとき、
มาครับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ลุยต่อที่โลที่50กันเลยครับ เฮ้ย มาแล้วครับผม ม่วง ตัวที่2ของ ID เรานะ
ゲヘナ学園。
สุดท้ายเหมือนเดิมเลยนะ โอเค ดูซิจะได้เป็นใครเอ่ย โอ้ ได้เป็นตัวของอิจิกะนะครับตัวที่ 2 นะ
あれ、迎えに来てくれたっすか？
ตัวที่2เป็นอิจิกะ
言ってくれたらこっちから向かったのに。
ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแต่ว่า L2D สวยครับเอาไปเก็บไว้ก็ได้ไม่เสียหายนะ
改めまして、トリニティ総合学園正義実現委員会の
เฮ้ย โอ้ เรท 6%จริงด้วยทุกคน
イチカっす。
ในหน้าเท่าไหร่เอ่ย
よろしくっす。
ในหน้าอีกหนึ่งนะครับเป็น3ตัวแล้วนะ
本の中の物語。
ลุง3แล้วนะครับ
勇者や。
อ๋อ อาริสึโอเค
ミレニアムサイエンススクール所属、
อาริสึก็ไม่แย่ครับ อาริสึ ผมยังไม่ได้ขึ้น5 ดาวคูณ3เลย
音瀬小玉。
มาอัพได้อยู่
先生の声が聞こえたので、
ต่อไปโลที่70 นะครับ
ここに来ました。
อ้าว เน็ตช้าเหรอ เน็ตช้าครับทีนี้ รอสักครู่หนึ่งนะทุกคน โอเค มาครับ ตอนนี้เราได้3ลุงนะครับผม โอเค ตัวนี้ไม่ออกลุงนะ ก็ข้ามไปเลยครับ ตัวนี้ โอเค ได้แล้ว ทอง3
私が来てもよかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
โอ้โห แล้วอุตาฮะผมอัพเต็มแล้วด้วยไง <laughs> ดันออกอุตาฮะ2เด้งอ่ะ
いつでもおっしゃってください。
คือรอทางเกมเขาเปิดเศษให้เอาตัวเก่าๆที่เราอัพ5ดาวคูณ3ไปแลกได้นะ คือตอนนี้เศษที่5ดาวคูณ 3 ผมเยอะมากโอ้โหนี่แบบทอง5เลยหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
โอ้โห มีแต่ตัวที่ไม่ได้ใช้เลยฮะ โอเคครับผม ลุงมาแล้วนะ
自警団任務の延長ですね。
โอเคมา 1นะครับ ลุงตัวที่
トリニティの安全のためなら
4แล้วนะครับผม โอ้โหวาคาโมะ
いくらでも協力します。
เอามาทำไมอะโรน่า วาคาโมะผม5ดาวคูณ3แล้ว วาคาโมะอาจารย์5ดาวคูณ3แล้วโรน่าจังโอ้โห
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
จะเอามาทำอะไรนี่
私がすぐに駆けつけますよ。
โอเค100โลแล้วนะครับผมกับตัวลุง4ตัว5ตัวหรือเปล่านะ โอเคครับลุง5 ตัวนะตอนนี้
自警団任務の延長ですね。
ถือว่าเรทดีนะครับผม
トリニティの安全のためなら
สมเป็นเรท 6% อยู่เนาะ
いくらでも協力します。
โอเคครับ ต่อไปโลที่120ยังไม่ลุงนะครับ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方が。
อือฮึ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
โอ้
先生の声が聞こえたので、
โมโมอิ ก็5 ดาวคูณ3แล้วนี่หว่า
ここに来ました。
ยังไม่ลุงนะ เหมือนว่าจะลุงหายเงียบไปแล้วเนาะ
それで、
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
今から何をすればいいの？
ต้องได้ขั้นต่ำ6ตัวนะครับผมเรท 6% นะ โอเคลุงมาแล้วครับผมรอบนี้นะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
โอ้ 3ลุง 3ลุง โอ้8ตัว เฮ้ย คณะใช่ไหม
バルキューレ警察学校公安局局長尾形環奈です。
สวยคณะโคตรดีเลย เอามาเล่นกับไอ้บอสตัวนี้เลยล่ะ
風紀委員長のひな。
ไอ้บอสเครื่องจักรตัวนี้อ่ะ
ご主人様と一緒に。
โอ้โห ฮินะ
ゲヘ
学園所属。
แล้วก็
試練が怖い時、
ฮีน่าเดทโอ้โหเอามาทำไมนี่
苦難に負けそうな時、
<laughs> เอามาทำไมอาโรน่าโอ้โหคือฮีน่าร่างแรกพอว่านะแต่ว่า
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ฮีน่าเดทเนี่ยผมทำตันแล้วอะดิโอ้โหอาโรน่าคือเอาตัวอื่นได้ไหมอะ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
<laughs> คือเอาตัวที่ ผมแบบอัพเต็มมาแล้วอะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
แต่ถ้าเป็นมือใหม่นี่ดีนะได้ตัวของฮีน่าเดทอะโคตรดีเลยนะ เกกดต่อครับ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บตอนนี้แล้วทำไมเอ่ย
説明や解説が必
โอ้ยอีก2ตัว10ลุงแล้วนะครับตอนนี้
みそのみか
10ลุงแล้วเนาะ
つい
ไม่9ก็10 ลุงครับตอนนี้
給食部の風花です。
โอ้โหมิกะ
今頃だと予測して。
โอ้โหได้มิกะอีกคนนึงอะ
本の中の物語のよう、
โอ้ดีอยู่ฮิมิกิดีอยู่ฮิมิกิดีอยู่
本の中の物語のように、
โอ้แต่ได้มิกะ
私たちの物語が始ま
มิกะผมก็อัพเต็มแล้วอาโรน่านี่อาโรน่าตั้งใจกวนแล้วเนี่ย
ります。
คือถ้าเป็นตัวอื่นก็ยังดีนะแต่ว่ามิกะผมตันแล้วอะดี โอ้โห 10ลุงเรา
条件はクリアされました。
ได้ตัวซ้ำที่ตันไป 2ตัวนะ
私たちは今日この瞬間を絆と定義し、
โอเค
証明することになるでしょう。
อู้ตัวนี้ทองเยอะแฮะ ไหนตัวนี้อุ้ยลุงตัวที่11ใช่ไหม
ミレニアムサイエンススクール所属、
โอเคตัวนี้ไหนดูซิได้เป็นตัวอะไรเอ่ย
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
โอ้โหมิกะอีกละ โอ้มิกะหนูออกมาบ่อยยังลูก โอ้ถ้าเป็นไอดีมือใหม่นี่คือคุ้มมากเลยนะแบบนี้เนี่ย
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
แต่ประเด็นคือผมอัพเต็มแล้วไงแล้วเศษมันก็เอาไปแลกอะไรไม่ได้อะผมรอให้เขาปรับมาให้เอาไปแลกเอลเลฟได้อยู่นะพวกเศษนักเรียนที่เต็มอ่ะตอนนี้11ลุงใช่ไหมเนาะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。ゲヘナ学園
เฮ้ยลุงตัวที่ 12นะครับ
給食部のジュリと言います。
6%ต้องได้ 12ตัวใช่ไหมนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
คนนี้ใครนะลืมชื่อแต่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ครบ200โลแล้วนั่นเองนะครับผมเรามารับเนรุกันเถอะนะ โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้สุ่มเป็นตัวของริโอกับฮานาโกะชุดว่ายน้ำนะครับผม
ミレニアムサイエンススクールのミカマネル、ただいま参上したぜ。
เพราะว่า2คนนี้จะทำให้ ID ของเซนเซหน้าใหม่ไปได้ไกลมากนะครับ
あ、この服
ส่วนผมก็เล่นเนรุมาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเนาะน้องก็เอาไปลง
何？
raid boss ได้บางตัวแหละ แต่ถ้าเกิดใครมีงบไม่เพียงพอนะครับผมและมีฮานาโกะอยู่แนะนำให้เปิดตัวของริโอก็เพียงพอแล้วนะ โอเคไหนดูซิ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยแต่ว่าดีอยู่นะเราได้ตัวของ คณะมานะครับผมก็ใช้ในการลง raid boss ดีมากนะอีกตัวหนึ่งนะแต่ถ้าจะดีกว่านี้ถ้าได้ตัวของยูกะชุดนอนหรือว่าโนอาชุดนอนนะแต่ไม่ออกอะดิ <laughs> ดันไปออกตัวซ้ำซะด้วยแต่ว่าตัว limited ทางเกมผมก็มีครบหมดแล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็นั่นแหละเห็นไหมครับคือดาวตันหมดทุกอย่างอะเหลือแค่อัพแต้มนิดๆหน่อยๆเองอะทั้งสองคนนี้ คือได้มาก็เอาเศษมาดองไว้จนเค็มอะบอกเลย แต่ถ้าเป็น ID มือใหม่ได้แบบนี้คือคุ้มมากเลยนะ ก็สรุปเลยนะครับผมตู้เฟสครั้งนี้คุ้มนะครับผมเพราะว่าเพิ่ม rate drop มาสุดยอดมากนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็มาสุ่มกาชาให้ดูเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้เจอคลิปหน้านะบ๊ายบาย